ไม่มีครับ
มันเป็นเกี่ยวกับว่าเรื่องราวของสองพี่น้องตระกูลมังกรนะคะ
เฮ้ย อ๋อยัง ไอ้ชา
นั่นก็คือคุณอาเบ้ซ้ายแล้วก็คุณชายเฉินแห่ง dw นะคะ
ไอ้สักเอ้ย ถึงเวลาแล้วสินะ
<laughs>
สิบแปดปีเต็มๆที่จากมาที่นั่น
คุณคุณ แสดงว่าคุณจะต้องคิดถึงน้องชายคุณมากแน่เลยใช่ไหมคะคุณชายเฉินเนี่ย
คิดถึงเสมอ แต่ไม่รู้มันจะคิดถึงพี่มันไหม
อ้าวแล้วเจนไม่ต้องเรียก เจนไม่ต้องเรียกคุณว่าคุณชายอาเบ้เหรอคะเพราะเขาให้เจนเรียกเขาว่าคุณชายเฉินเขาไม่ให้เรียกคำอื่น
อือหื อคุณชายสภาพ สภาพไม่น่าเรียกคุณ น่าเรียกไอ้
<laughs> นี่แต่เขาน่ารักนะคะได้ข่าวว่าช่วงนี้เขากำลัง
อื
in love อยู่ด้วยอ่ะ
ม อื้อหือมันก็ซีซัวต่างหาจีบไปเรื่อยอ่ะ ผู้หญิงอ่ะ
<laughs>
มันเคยมีเป็นตัวเป็นตนสักคนไหมล่ะ
แล้ว
มันก็ไม่เคยเลย
อ๋ออ่ะแล้วคุณมีเป็นตัวเป็นตนไหมคะของคุณอะ
ไม่มีครับ ไม่อยากจะมีด้วยอยู่กับลูกดีกว่า
อ้าวแล้วคุณต่างกันยังไงอ่ะ
แต่ว่าไม่ไม่มั่วไงเพราะไม่มี in love ไง
อ่า อ๋อก็คือมาเฟียเขาต้องไม่มีความรักเหรอคะ
ถูก
ความรักก็เหมือนข้าวแกงกะหรี่ เพราะต่อให้พยายามเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จอยู่ดี
เปิดใจขี้เหล้าแน่เปิดใจขี้เหล้าแน่ ภาพลักษณ์ดูแย่แต่หาแท้เด้น้องเปิดใจขี้เหล้าแน่เปิดใจขี้เหล้าแน่